ครับแม่ๆครับหนุ่มไทยสาวหน่อยเพชรลำแพงกับวันนี้ก็อยู่ที่ห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ นี่หมองจอดรถนะครับ นี่เขากำลังสิย่างไปงานนะครับผมเรากำลังจะเดินไปหลังเวทีนะครับผมว้ายวันนี้มาเจอพี่อังเปา
เมื่อวานลืมเก็บชุดเลยเห็นไหม
ชุดอะไรพี่เปา
ชุดร้องเพลงไง
ไปพี่เปาบรรยากาศนี่แบบถ่ายรูปสวยมากเลยพี่เปา
ร้องเพลงเสื้อไปใจไง
อยากนี่ครับเป็นบรรยากาศป้าพี่น้องเบิ่งครับแม่ๆเบิ่ง บรรยากาศแบบ บรรยากาศดีแห้ง เบิ่งครับ ภาพบรรยากาศดีแห้งครับนี่เป็นทางลงนะครับผม เป็นทางยางไปหลังมันเรียกว่าแอบจะไกลนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันไม่มีที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถมันแคบแล้วทีนี้เราต้อง มาจอดอยู่ที่หลัง KFC นะครับผม แล้วที่นี่หมองจอดรถกะไกลไกลแต่ว่า มันวิวมันสวยมากครับแม่ๆครับตรงนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวจะย่ำมาโลนึงเลยแหละครับ <laughs> เป็นตาคีเรียดีเนาะแม่เนาะนี่ครับผมมีคน ภาพแม่สวยอีหลี สวยสวยสวยครับ เขาก็ต้องนี่ครับเขาก็ต้องแบกของมา ไปขึ้นรถเป็นตาถ่ายรูปดีครับอยู่นี่แม่ นี่ครับเป็นบรรยากาศเมืองกรุงนะครับ วันนี้เล่นอยู่ในเมืองเลยวันนี้น่า เราคิดว่าน่าจะเลิกไม่เกินเที่ยงคืนครึ่งนะครับวันนี้นะครับ อยู่ห่างเดอะมอลล์บางกะปินะครับผม อยู่ข้างๆตะวันนานะครับแม่ๆครับ บรรยากาศดีแห้งครับ เราได้เดินไกลอยู่ด้วยครับวันนี้ครับ ประมาณโลนึงได้ เราจะมาดูกันว่า ทางข้างเขาไปหลังเวทีเขาสิไปทางใด ลบก็บ่รู้ได้ลบยางมาบัดที่นี่ ลบจอดรถบัดนี้ลบก็เลยเห็นนั่น ลบก็เลยเห็นทางเดินเข้ามาลบก็เลยแบบ เดินมา แต่ลบไม่รู้ว่ามันต้องเข้าฝั่งไหนแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า เป็นแบบปวดท้องนะครับตอนนี้ นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะปวดท้องนะครับอุ้ยเราไปตรงนี้ เราเดินมาถูกแล้ว นี่ครับอุ้ยแม่ เรือมาแล้วแม่เรือมาแล้ว มาเห็นเรือพอดีเลยนะครับตอนนี้นะครับ ไปแล้ว ว้า ครับ แค่แม่น้ำพอดี อ๋อมันมาลอดใต้สะพาน ตรงนี้นะครับผม เราใช้เวลาในการเดินมา3 นาที นี่เป็นบรรยากาศนะครับอันนี้คือห้างเดอะมอลล์บางกะปิอันนี้คือเราเล่นอยู่ตรงนี้เลยครับผม เขาฟังไหนเนาะนี่เนาะ เราต้องไปยังไงฝั่งไหน อันตรายมากนะครับเนี่ยตรงนี้เนาะ เราถึงแล้วนะครับหน้า หลังที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง แม้สีเขาใส่น้องที่นี่เนาะ เขาตรงไหนเนาะนี่เนาะ ยังไม่มีที่เข้าเลย เข้าตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ครับสวัสดีครับ แม่ก็ได้มุดเขาดีครับนี่ เว้ยนี่เราอยู่เรื่องสวัส เราเล่นอยู่ใกล้กันนี่ แม่ หลบจะเป็นนางใส่เนาะที่นี่เนาะ สวัสดีครับ
ไอ้นั่น
เขาให้ไปนางใส่เนาะนี่เนาะ เขาให้ไปนางมาเจอน้องมานะพอดีครับวันนี้ครับ มาเจอกับน้องมานะพอดีเลยครับวันนี้ครับ แม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นกไทยมาให้แม่
สวัสดีครับ
โอ้ยคือเป็นตาหัก
<laughs>
ลูกไส้แม่ตีเด้อนี่ นี่ก็ลูกไส้ลาดิลูกไส้โกกตัวนี้โอ้ยลูกไส้กลางตัวนี้
<laughs> ใช่
ป้าตัวจริงคือรอแท้
<laughs> ขอบคุณครับแม่
เออตัวจริงว่าเหรอโบดไปใส่ละลูกเอ้ยนี่อันนี้โบดเนาะ
ดูในรูปน่ะแต่ตัวใหญ่ตัวอ้วนดูในรูปจะตัวอ้วนพอดูตัว
อันนี้รถไทยเนาะ
ครับผม
ใช่ใช่
โบดประทันมามันบอก
โอ้
เบอร์กำลังยางมากครับแม่
มีลบไทยแล้วก็โบดก็มา
มากินข้าวน้ำหนองเด้อกับข้าวหลาย
ครับครับแม่
เอาก็เบิ่งทุกคลิปเนาะ
ๆเออนะฮะ
กดทุกคลิปกดไลค์กดแชร์ทุกคลิป
กินหอดต้นน้ำเนาะเออคิดถึงต้นน้ำ คิดหอดโดยเฉพาะแม่นะเราลงไปโอ้ผมว่าอยาก
แม่วาสนา
บรรยายเออ
แม่เราสิลงมีอันเออเรา
ลงเบิดทุกคนเลยหอดคิดหอดต้นน้ำโดยเฉพาะไอ
เพิ่นบ่ได้
ครับวันนี้ก็
สีม่วงกับบักลานี่
ก็ยังว่าขันมาเดี๋ยว
วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานวันเกิดของน้องมานะนะครับผมวันนี้ก็มีการเตรียมของเตรียมของมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องมานะมี
แต่ก็อ ยู่ใกล้ อยู่ใกล้ก็มาไว
พรุ่งนี้ก็จะเป็นงานวันเกิดน้องครับหลังเที่ยงคืนก็จะเป็นงานวันเกิดน้องมานะนะครับผม
ไม่ตีเสื้อไม่ตีเบอร์อะไร M นี่ก็ M ใส่สองตัวเลย
วันนี้
ไม่เป็นไรหรอก
แม่มาแม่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 ของน้องมานะวันนี้ก็มาเยอะนะครับ
ของแม่ใส่
ก็เรา
ก็ M หมดนั่นเลย
ขนาดมื้อขันแม่ใส่ตัวนี้ได้แม่ก็สิใส่ตัวนี้แล้ว
<laughs>
แม่ย่านแม่ใส่บ่ได้
โอ้ซักใส่ตัวใดก็ใส่รถก็บ่ถอดไป
แม่ครับไปเต็นท์ก่อนนะครับแม่แต่ผมมา นั่งนะครับแม่แต่ว่าอีก
โอเคครับผมจะมากินข้าวนะ
ครับแม่ เราอยู่ตรงไหนกันเนาะ เต็นท์เราอยู่กันไหนกันเนาะ หรือว่าวันนี้เราจะได้นั่งใต้ล็อกเหมือนเดิมเราต้องไปดูก่อน เพื่อได้ไปนั่งใต้ล็อกคือเก่าบ่เนี่ย ไปเบิ่งไปถามพี่มิ้นก่อนสิได้นั่งไสบ่เนี่ย อุ๊ยวันนี้ได้นั่งใต้ล็อกเหมือนเดิมเพราะว่าไม่มีสถานที่นะครับวันนี้นะครับ เอ๊ะพี่มิน สวัสดีครับพี่มินวันนี้ทำไมมีเหล็กกั้นด้วยพี่มินวันนี้เนาะ
แล้วแต่วัน
เอา พี่มินจะไปห้างเดอะมอลล์เอาอะไรไหมครับ
เอาพิซซ่า
โอ้คือกินแพงแท้มันกับค่าตัวกับเบิร์ดพอดีตัว มันก็หมดพอดีตังค์น่ะมันไม่มีตังค์นะเนี่ย
คือก็ได้ทิปเยอะ
ไม่ได้เลยเมื่อวานก็ไม่ได้เลย นี่จะไปเดินห้างคนเดียวครับ วันนี้รบไทยนั่งใต้ล็อกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า สถานที่แคบครับแม่ๆครับบ่มีหม่อง อันนี้บ่มีหม่องอยู่แม่สวัสดีครับ
มาไว้ไม่พร้อมเด็ก
แม่พรตั้งแต่ฮอดครับแม่
มันอยู่ใส่
ลบสิไปเดินห้างแม่
มาอีหยัง
ลบสิไปกินอเมซอนหนึ่งหนึ่ง ไปคนเดียวครับแม่ ขออนุญาตนะครับผม แล้วก็สิตอนนี้โรคปวดท้องแห้งเลยอยากเข้าห้องน้ำ นี่ก็เป็นบรรยากาศเวทีนะครับ วันนี้งานเริ่ม1 ทุ่มนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ประตูไหน
พี่ปอไปกินอันนี้ดีกว่า
เราก็เข้าใจขึ้นกัน
ตอนนี้ปวดท้องแห้งครับจะเข้าห้องน้ำ นี่ครับวันนี้เราก็จะปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยว ค่อยพอกันใหม่เด้อครับวันนี้หลบขออนุญาต จะไปเดินห้างแป๊บหนึ่งนะครับผม ไปย่างห้างผู้เดียวไปว่าจะไปซื้อน้ำกินไหมครับ ก็เลยจะไปเดินห้างสักครู่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับทีนี้แม่สวัสดีครับ
ไปไหน
ไปเดินห้างครับแม่
อุ้ยมาเร็วๆนะได้แต่งนะ
ไปคนเดียวแม่ไปคนเดียว คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ